ได้มีคู่กรณีค่ะเข้ามาแจ้งความว่าหนู นำเพลงขอแค่ได้รักเธอซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาเขาเป็นคนแต่งเพลงหนูเป็นคนขโมยมาค่ะก่อนอื่นต้องขอชี้แจงนะเบื้องต้นว่าเพลงขอแค่ได้รักเธอค่ะหนูแต่งเองค่ะมาจากแรงบันดาลใจ
ปรึกษาทนายความแล้วว่าเรื่องที่พอจะพูดได้ยังไงก็ขอชี้แจงก่อนนะคะ
ได้รับแรง
ปริม AF10 ก็เลยขอเล่าไทม์ไลน์ให้แฟนๆได้ฟังถึงกรณีดราม่าเพลงขอแค่ได้รักที่เธอร้องและทำ MV เมื่อปี 2562 แล้วก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องดังที่เธอแสดงด้วยค่ะ มาดูข้อมูลที่ปริมให้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละเรื่องกับคู่กรณีเลย คู่กรณีเนี่ยบอกว่าเพลงขอแค่ได้รัก เดิมชื่อเพลงขอแค่ได้รักเธอ เป็นเพลงที่คู่กรณีแต่งขึ้นตั้งแต่เรียนม.2 แต่ปริมมาขอยืมไปใช้ทำโปรเจกต์จบการศึกษาเมื่อปี 2561 แล้วก็เอาไปจดลิขสิทธิ์จนทำให้ต้องเข้าแจ้งความซึ่งตรงนี้ค่ะปริมปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง เพราะเธอเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นเอง มีพยานบุคคลยืนยันด้วยนะคะ โดยหลักฐานที่คู่กรณีบอกว่ามีแผ่น master เพลงขอแค่ได้รักเธอที่อัดไว้เมื่อปี 2555 ปริมเองก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะเป็นเพลงที่ร้องคู่กันและทำ master ออกมาหลายชุด
การนำเพลงไปจดลิขสิทธิ์ค่ะหนูได้ทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะคะไม่ได้มีการหลอกลวงใครทั้งสิ้นเนี่ยที่เขาอ้างว่าหนูไปขโมยเพลงค่ะหนูมองว่าไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็แต่ทั้งนี้คือเรื่องมันก็จะถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาไปแจ้งความไว้แล้วณวันนี้หนูก็ขออนุญาตปกป้องสิทธิของตัวเองเช่นกัน
ปริมให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าตัวเองกับคู่กรณีเคยทำงานร้องเพลงด้วยกันค่ะ และมีโปรเจกต์ทำอัลบั้มคู่ซึ่งมีทั้งหมด 11 เพลง ซึ่งก็มีทั้งเพลงที่ซื้อมา เพลงที่คู่กรณีแต่ง เพลงที่ปริมแต่งเอง รวมถึงเพลงที่ทั้งคู่แต่งด้วยกันนะคะ แต่เนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวกันในปี 2558 จึงห่างกันไปและไม่ได้ติดต่อกันอีก ซึ่งตอนนี้ปริมได้รวบรวมพยานหลักฐานขอปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเช่นกันค่ะ